สวัสดีครับ พบกับผมโจนะครับ วันนี้เราจะมาดูไพ่ทาโร่ให้กับชาวลัคนาราศีต่างๆ ในเดือนตุลาคม 2564 นะครับ แต่การดูในเดือนนี้จะต่างไปจากเดือนที่แล้วคือเดือนกันยายน เพราะผมจะปรับรูปแบบการดูจาก 3 ใบเป็น 5 ใบนะครับ เพื่อให้ครบครอบคลุมทุกเรื่องนะครับ โดยเราจะใช้ไพ่ Major ดูภาพรวมของชาวราศีนั้นๆ แล้วก็ใช้ไพ่ Minor ในแต่ละชุดดูเรื่องการงาน การเงิน ความรัก และก็ข้อควรระวังนะครับ คลิปนี้เป็นของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ชาวราศีมังกรจับได้ไพ่ The World ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเลยก็ว่าได้นะครับ แทนความสมบูรณ์แบบทั้งเงินทองความรักนะครับ เรามาดูเรื่องแรกกันเลยนะครับ เรื่องการงาน ชาวราศีมังกรได้ไพ่5คทา 5คทาแทนความขัดแย้งทะเลาะเล็กๆน้อยๆให้น่ารำคาญใจวุ่นวาย แต่ไม่ได้ส่งผลกระทบถึงความเสียหายในการงานของท่านเลย เพราะฉะนั้นบรรยากาศการงานในองค์กรหรือการทำกิจการของตัวเอง อาจจะมีความวุ่นวายขัดแย้งกันบ้าง ก็แค่บรรยากาศที่น่ารำคาญใจนะครับ ไม่มีส่งผลเสียหายมากนัก ถัดมาเรื่องการเงินได้ไพ่1เหรียญถือว่าดีเยี่ยมนะครับ ท่านจะมีโชคทางด้านการเงินในเดือนนี้ ได้ทรัพย์สินเงินทอง โชคลาภนะครับ ท่านอาจจะได้ของขวัญเป็นสิ่งมีค่าชิ้นพิเศษ หรือท่านอาจจะซื้อของขวัญเป็นรางวัลให้แก่ตัวเองก็ย่อมได้นะครับ เพราะฉะนั้นรวมไปถึงการเสี่ยงโชคด้วย ก็เป็นโชคดีด้านการเงินอย่างมากสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ ถัดมา 2 ถ้วย ใบนี้ก็เป็นไพ่ที่ดีมากในเรื่องความรักเช่นเดียวกัน 2 ถ้วยแทนการพบเจอคู่ เพราะฉะนั้นถ้าท่านกำลังดูใจกับใครอยู่มั่นใจได้เลยว่า ท่านจะต้องได้คบสร้างความสัมพันธ์กับคนคนนั้น ท่านจะได้เป็นแฟนกับคนคนนั้น หรืออาจจะถึงขั้นแต่งงานเลยก็ว่าได้ หรือท่านที่มีแฟนมีคู่อยู่แล้ว ใบนี้ยิ่งเป็นการกระชับความสัมพันธ์ให้รักกันมากขึ้น ท่านพบคู่ที่ลงตัวแล้ว บางคนอาจจะบอกว่าไพ่นี้ถือเป็นไพ่เนื้อคู่ซะด้วยซ้ำนะครับ ส่วนใบสุดท้ายข้อควรระวัง ท่านได้ไพ่ราชาดาบ เพราะฉะนั้นท่านอาจจะมีความเป็นห่วงกังวลเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ผู้ชายนะครับ อาจจะหมายถึงพ่อคุณปู่คุณตาหรือผู้สูงอายุในครอบครัวที่เป็นผู้ชายก็ได้นะครับ ก็ต้องดูแลสุขภาพผู้สูงที่เป็นอายุที่เป็นผู้ชายในครอบครัวของท่านด้วยนะครับ ก็จะขอสรุปภาพรวมของชาวราศีมังกรในเดือนตุลาคม 2564 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านได้ไพ่ใหญ่ไพ่ Major The World ถือว่าดีที่สุดนะครับ ให้ความสมบูรณ์ทั้งเรื่องเงินทองความรัก ส่วนไพ่การงานท่านได้ไพ่5คทา ก็แค่ความขัดแย้ง ทะเลาะให้รำคาญใจในบรรยากาศการทำงานเฉยๆ ไม่ได้ส่งผลเสียหายมากนักนะครับ ไพ่ถัดมาเรื่องเงินดีมาก ได้ไพ่1เหรียญ ท่านจะมีโชคลาภเรื่องการเงิน ได้ของขวัญล้ำค่า หรือท่านซื้อของขวัญให้กับตัวเอง หรือแม้กระทั่งเสี่ยงดวงก็อาจจะมีโชคด้วย เรื่องความรักได้ไพ่2ถ้วย ท่านจะพบคู่ที่ดี ดูใจกับใครก็จะได้คบเป็นแฟนนะครับ หรือมีแฟนอยู่แล้วความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นไปอีก บางท่านบอกว่าเป็นไพ่เนื้อคู่เลยด้วยซ้ำหรือคาดหวังได้ถึงการแต่งงานสำหรับคนที่กำลังเริ่มคบหาดูใจนะครับ สุดท้าย ความเป็นห่วงกังวล ข้อควรระวัง ได้ไพ่ราชาดาบ ท่านอาจจะมีความเป็นห่วงกังวลเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวอาจจะเป็นคุณพ่อคุณปู่คุณตานะครับ ก็ต้องดูแลสุขภาพของท่านเหล่านั้นให้ดีด้วยนะครับ ก็จะขอจบคลิปสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนตุลาคมเพียงเท่านี้ ก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกคนโชคดีนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ ขอบคุณครับ